มาก็รู้สึกว่าช่วยแบบฝึกอดทนได้เยอะแล้วคือเราไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้ครับไม่เคยมีระเบียบอยู่นี่ก็ฝึกระเบียบได้ดีครับตอนเข้ามาก็กลัวครับมันมีข้าวมาหลายอย่างสั่งเราก็กลัวแต่ละคือไม่ได้โหดอะไรที่คิดมันคือเป็นแบบลงโทษก็เป็นแบบตามระเบียบไม่ได้ลงโทษหนักเกินไปตามที่ในข่าวเขาบอกมามีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมน่าจะเรื่องระเบียบครับ
คือที่สมัครมาเนี่ยมีใครบอกไหมหรือว่าอยากสมัคร
ตอนแรกอยากเป็นเหมือนพ่อครับ
แล้วได้อะไรมั่งตอนนี้
ได้ประสบการณ์แล้วก็ได้มันมันออกออกกำลังกายมาในตัวแล้วก็ฝึกฝนตัวเองครับ
อยู่สุรินทร์ครับจับใบแดงใบดำครับก็ตื่นเต้นครับ
เหนื่อยไหม
ก็มีเหนื่อยบ้างสบายบ้างครับ
วันนี้ชั่วโมงนี้ เราจะมาฝึกในท่าทหารอยู่กับที่ทำไมไป เปิดศอกนายขนานกับพื้น ซ้าย
ตั้งแต่ที่ฝึกมาเนี่ยเป็นไงบ้าง
ก็สนุกครับเจอเพื่อนใหม่ เจอหลายๆอย่าง
อ้าวแล้วเขาฝึกอะไร
ระเบียบวินัยส่วนมากจะเน้นครับระเบียบวินัย
เลิกปฏิบัติ
ผมพลทหารธีรศักดิ์ใบสุดครับมาจากสุพรรณครับ
สมัครหรือ
สมัครครับ
สมัครอยากอยากเป็นเนาะหรืออยากมาลอง
อยากเป็นครับ
อยากเป็นด้วยทหารนี่เลย
ท่านที่สามครับ
ฝึกฝึกเรื่องอะไร
ฝึกท่ายิงครับพาโวครับ
ข้างนอกไม่มีให้จับไหมเนี่ย
ไม่มีครับ
ใช่ไหม
ครับ
เอากลับบ้านไหม เอาได้ไหม
ไม่ได้ครับ
เอาไม่ได้นะครับ แล้วได้ลองยิงยัง
ลองแล้วครับ
เป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นครับเข้ามั่งไม่เข้ามั่งครับ
แล้วที่กำลังฝึก
นี่ท่ายิงครับ
แล้วมีแฟนยัง
ไม่มีครับ
ไม่มีด้วย
ครับ
โสดชื่ออะไร
ผมพลทหารธีรศักดิ์ประสุทธิ์โสดครับอยู่สุพรรณครับจบม หก ครับ
แล้วคิดจะเป็นทหารต่อไหม
ก็คิดว่าจะเป็นครับอยากเป็นครับ
อันนี้เป็นกี่ปี
ปีเดียวครับ
จบก็ไปสมัครต่อได้เลย
ครับ
ตอนนี้เลย
กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา
สี่ครับอันนี้เข้าสัปดาห์ที่ห้าครับก็แรกๆก็ต้องปรับตัวครับ
แล้วถึงตอนนี้
ตอนนี้ก็เริ่มชินกับสภาพบรรยากาศแล้วครับฝึกก็ฝึกเข้มข้นดีครับครูฝึกใจดีครับ
อันนี้คือสมัครมาใช่ไหม
สมัครครับ
ทางบ้านให้สมัครหรือว่าเราสมัคร
เราสมัครใจเองครับ ชอบชอบอยู่แล้วครับ
มีความกังวลอะไรไหมในเรื่องของการฝึก
ก็มีบ้างครับยังเตรียมพร้อมมาไม่พอครับการออกกำลังกายบางทีก็ต้องออกกำลังกายเยอะๆครับ
แล้วสถานีนี้เป็นไงบ้าง
สถานีนี้ชอบครับได้ลองยิงอาวุธที่แบบข้างนอกไม่ได้จับ
สนุกไหม
สนุกครับ
เหนื่อยปะ
เหนื่อยเหนื่อยครับ
เหนื่อยด้วย
ครับตื่นเต้นครับเวลายิงครั้งแรกครับ
แล้วมีฝากอะไรถึง น้องๆที่เข้ามา
อยากฝากถึงคนที่อยู่เป็นพลเรือนอยู่ข้างนอกนะครับ ก็ถ้าโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ อยากให้มาลองสัมผัสดูนะครับ เพราะว่าชีวิตการเป็นทหารก็ไม่ได้ลำบากอะไรอย่างที่คิดนะครับ ไม่ไม่น่ากลัวครับ เราคิดไปเองครับ